ครับสวัสดีนะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดกับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ เรามาดูสถานการณ์ของ SET Index นั้นยังคง กรอบแนวโน้มอยู่ใน ช่วงของการ sideway นะครับแล้วก็เหมือนว่า จะอ่อนแอลงนะครับ วันพรุ่งนี้เองนะครับมีแนวรับสำคัญ1จุดอยู่ที่1533นะครับแล้วก็1524ตรงนี้ นะครับ ต้องลุ้นก่อนนะครับว่าจะอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็ตรงนี้น่าถ้าลงรอบนี้น่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับอาจจะหลุดลงมา ที่ต่ำกว่า 1,500 นะครับ ยังไงก็ตามเรามาดูหุ้นที่น่าสนใจแล้วก็เทรดด้วยความระมัดระวังเช่นเคยนะครับตัวแรกเป็น THE นะครับเป็นหุ้นในกลุ่มเหล็ก THE นั้นก็เพิ่งจะมีสัญญาณ buy มาแท่งแรกพร้อมกับ volume ที่หนาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเองวันพรุ่งนี้นะครับ THE นะครับถ้าจะเข้าไปเทรดก็คือแนวรับอยู่ที่ 3.10 ตรงนี้นะครับ แนวรับอยู่ที่ 3.10 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จุดที่จะต้อง stop จุดแรกก็คือตรงนี้แหละนะครับถ้าต่ำกว่าก็วาง stop ไปก่อนนะครับ คาดหวังการ take profit อยู่ที่ high ของ high เดิมของ รอบก่อนนะครับก็คือ 3.46 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 5-6% นะครับ เพราะฉะนั้นจุด Stop Loss เราก็ต้องวางต่ำๆไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าเทรดเยอะนะครับตัวที่2เป็น fpi ครับ fpi นั้นก็มีสัญญาณ buy ขึ้นมากลับคืนขึ้นมาแท่งแรกเช่นกันนะครับเป็น แท่งเทียนในการกลับตัวแต่ยังคงไม่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัว fpi เนี่ยอาจจะวกกลับลงมาที่ 2.54 2.50 ตรงนี้ ได้นะครับเพราะฉะนั้นรอดูสถานการณ์ก่อนเข้าเทรดก็ได้นะครับ หรือจะเข้าเทรดเมื่อเลย 2.72 ขึ้นไปก่อนแล้วก็ นะครับค่อยเทรด ขึ้นไปด้านบนนะครับสำหรับ fpi นะครับ ตัวที่3เป็น SA ครับ SA ก็มีการกลับตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะครับในรูปแบบของ Cup and Handle เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเหมือน Head and Shoulder ใช่ไหมครับ อย่างนี้แต่คราวนี้ จะขึ้นไปไหวหรือเปล่าเนาะจุดแนวรับของตัว SA อยู่ที่ 7.25 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 7.65 แล้วก็ 8.20 นะครับ ก็ cut เมื่อหลุดตรงนี้นะครับ cut ออกไปก่อนนะครับเพราะอาจจะกลับลงมา ที่ประมาณสัก7บาทได้นะครับเพื่อสะสมกำลัง ถ้าเผื่อไม่มีแรงขึ้นไปได้เนาะ สำหรับ SA นะครับตัวที่4เป็น TRT นะครับวันพรุ่งนี้เซตอาจจะดูย่ำแย่นะครับก็ต้องดูหุ้นตัวเล็ก ช่วยๆด้วยนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเล็กจะโดนเช็คบินบ่อยนะครับต้องระวังด้วย TRT นั้นนะครับมีแนวรับอยู่ประมาณโซนตรงนี้ครับ 2.42 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 2.64 ถ้าผ่านไปได้ก็ run profit ไปก่อนนะครับ ตรงเนี้ย ที่วาง trend line คือว่าถ้ามันยังไม่ไปเนี่ยมันจะ sideway ตรงนี้นะครับแล้วก็มาโซนกรอบของเส้น trend line ตรงนี้ ก็ดูอีกทีนึงนะครับว่ามีแรง แล้วก็มี volume คืนขึ้นมาหรือเปล่าแต่สัญญาณ buy นั้นมา ค่อนข้างหลายวันแล้วแหละนะครับแล้วก็ buy จุดหลักๆก็คืออยู่โซนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะครับ 2.46 นะครับไม่งั้นไม่สวย ตัวที่5เป็น sricha ครับ sricha ตัวนี้ก็ มี volume ขึ้นมานะครับสัญญาณ buy แต่ มันกลับโดนขายเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ต้องรู้อีกทีว่าสามารถผ่าน 22 บาทได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าผ่าน 22 บาทได้เนี่ยก็จะมองลุ้นแนวต้านถัดไปที่ 24.5 นะครับประมาณสัก10 กว่าเปอร์สำหรับ sricha นะครับ จุด cut นะครับจุด cut แล้วก็จุดโซนแนวรับก็จะเป็น 21.2 ตรงนี้นะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้ถอยออกมาก่อนนะครับอาจจะกลับมา sideway ตรง 20.2 ได้นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นหุ้นเต่าเดิมที่ผม ชอบตั้งนานนะครับก็ ahc นะครับ ahc ก็ หลังจากที่ขึ้นมาแรงแล้วก็ช่วงนี้เป็นการพักฐานนะครับ การพักฐาน ถ้าสามารถนะครับเบรกกรอบระยะสั้นนะครับของแนวต้านตรงโซนนี้ ขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมองว่า เป็นสัญญาณ uptrend ขึ้นนะครับ 16.8 ต้องผ่านให้ได้นะครับถ้าผ่านไม่ได้ก็จะวนกลับมาในโซนของแนวรับที่ 15.6 ต่ำกว่านี้ให้ cut ออกมาก่อนอาจจะไหลลงมาที่ 14.8 นะครับประมาณนี้นะครับก็ยังเป็นต้นเทรนนะครับสำหรับตัว ahc ครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ